มาที่เรื่องของวงการเกาหลีใต้กันบ้างกับ 5 สาว Red Velvet ครับ นอกจากเธอเนี่ยเคยเป็น Summer Queen แล้ว ปัจจุบันนี้ล่าสุดนะได้ฉายาว่า Spring Queen ด้วยแหละครับ 5 สาว Red Velvet ครับ แห่งค่าย SM Entertainment comeback กับผลงานเพลงใหม่รับปีเสือด้วยมินิอัลบั้ม The Leaf Festival 2022 Feel My Rhythm ครับ โดยนี้ครับกลายเป็นการ comeback นะอย่างสง่างาม พร้อมกับเปลี่ยนลุคครับเป็นราชินีแห่งฤดูใบไม้ผลิหรือว่า Spring Queen ซึ่งเหล่าแฟนคลับครับต่างขานรับกันอย่างร้อนแรง จนทำให้มียอดสั่งจองผลงานชุดนี้ล่วงหน้านะฮะถ้านับจนถึงวันที่ 20 มีนาคมก็กว่า 516,000 ชุดครับ สร้างสถิติใหม่ของวง พร้อมขึ้นแท่นเป็น Half Million Seller ครับ หรือว่าศิลปินที่มียอดจำหน่ายอัลบั้มกว่าครึ่งล้านชุดกันเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้ครับจะ comeback นะฮะพร้อมกับลุค Spring Queen หรือว่าราชินีแห่งฤดูใบไม้ผลิในครั้งนี้ครับ Red Velvet เนี่ยเคยได้สมญาราชินีแห่งฤดูร้อนหรือว่า Summer Queen มาก่อน เพราะว่าพวกเธอมีเพลงฮิตที่ปล่อยในช่วงฤดูร้อนมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Flavor Power Up นะฮะหรือว่า Queendom และก็อีกมากมายครับ ดังนั้นครับกับการพลิกลุคนะฮะเปลี่ยนฤดูกาลของพวกเธอในครั้งนี้ จึงได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างล้นหลาม สำหรับมินิอัลบั้มชุดใหม่นี้ครับประกอบด้วย 6 เพลงที่หลากหลายแนวเพลงนะฮะโดยเพลงเอกหรือว่า Title Track ครับอย่าง Feel My Rhythm เป็นเพลงแนว Pop Dance ที่มีการผสมผสาน Simple นะฮะจากเพลงคลาสสิกของ Bach คีตกวีชาวเยอรมันครับร่วมด้วยทำนองสตริงและก็จังหวะ trap นะฮะที่ทรงพลังที่เข้ากับเสียงร้องอันสดใสของ 5 สมาชิก Red Velvet อย่างไอรีน ซึกิ เวนดี้ จอย และก็เยริได้เป็นอย่างดีเลยครับ พวกเธอเรียกว่าน่ารักแล้วก็เป็น 5 สาวที่โอ้โหความสามารถล้นเหลือมากๆนะแฟนๆก็ติดตามกันต่อไปนะครับ